สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ราชินีลิซ่าของเรานั้นยังมีโมเมนต์ให้เก็บอีกมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว ว่าแต่จะเป็นโมเมนต์อะไรนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากอันนี้จ้ามีคนสรุปรวบยอดมาแล้วจ้าว่าน้องลิซ่าของเรานั้นใส่อะไรมาในงานนี้กันบ้าง ด้วยความแพงจนแบบว่าไม่รู้จะแพงยังไงนะครับแต่น้องลิซ่าของเรานั้นก็ไม่เคยโดนเครื่องประดับไหนๆกลบความสวยงามของน้องไปได้เลยทีเดียวนะครับแล้วรอบนี้เนี่ยน้องมาด้วยหน้าม้าซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับการที่จะมาในลุคที่แบบใส่ชุดเครื่องเพชรแพงๆแบบนี้นั่นเองจ้าแต่น้องของเรานั้นก็ทำได้ อ่ะมาไล่เรียงกันทีละอย่างเลยนะจ๊ะเริ่มจากต่างหูก่อนนะจ๊ะต่างหูที่ชื่อว่า Mediterranean Earrings นะครับซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นไอเทมใหม่ๆจาก Bulgari ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นราคาก็ยังไม่มีระบุจ้ะเพราะน้องได้ใส่คนแรกนะจ๊ะส่วนอันต่อมาก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ Mediterranean Necklace นะครับส่วนลงมาหน่อยนึงจะเป็นในส่วนของนาฬิกา Serpenti Secret Watch แล้วก็น้องมีใส่แหวนอีกมือนึงด้วยนะครับก็คือ Emerald Odd Ring นั่นเองจ้ายังไม่พอจ้าชุดของน้องเนี่ยมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Antonio Riva นะจ๊ะ Dress Made for Lisa ก็คือตัดมาเพื่อน้องลิซ่าในงานนี้โดยเฉพาะส่วนกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าจาก Celine มีพก Celine ติดตัวมาสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเพราะไหนๆก็เป็น global brand ambassador ทั้งสองแบรนด์แล้วเนี่ยก็ต้องมีการเอาใจพ่อเฮดิตนิดนึงแต่หลักๆก็เอาใจพ่อบาร์บินสักหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะจ๊ะให้พ่อทั้งสองพ่อเนี่ยได้หายใจหายคอว่าเตรียมตัวโซเอานะครับพ่อคะอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะส่วนหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมายนโฉมราชินีของเราว่าไปสวยได้ที่ไหนบ้างนะครับสื่อไหนเนี่ยเขาลงข่าวหรือว่ามีแฟนๆคนไหนเนี่ยที่มีความคิดเห็นที่ซึ้งๆกันบ้างเดี๋ยวแอดจะมาฝากกันยาวๆเลยจ้าเริ่มจากคลิปแรกนะครับที่ถ่ายใกล้ขนาดนี้จาก V Magazine ของเรานะครับซึ่งเขาบอกว่า We meet again เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะพวกเราเนี่ยรักลลิสามากลลิสาเนี่ยให้การต้อนรับสื่อเราเป็นอย่างดีเป็นอย่าง special พิเศษมากเลยนะ Hello all the way อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะไปดูบรรยากาศกันสักเล็กน้อยเอาให้ตายกันไปข้างเลยนะจ๊ะถ้าถ่ายใกล้ขนาดนี้
Hi, V Magazine. Ah, I'll see you again. Miss you. Bye.
เป็นไง Hello Hi Hello แล้วก็ bye bye ในคราวเดียวกันเลยนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> รีบมารีบไปเหรอน้องลิซ่าของเราโอ๊ยไม่ต้องรีบนะจ๊ะนั่งตรงนี้ก่อนแต่ก็เข้าใจได้ว่าน้องต้องรีบไปเพราะมีอีกหลายสื่อเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์น้องนะไม่ทันนะจ๊ะน้องต้องรีบ Hi Hello แล้วก็ bye bye แล้วก็ see you again ในทันทีเลยนั่นเองนะจ๊ะตลกกันไปนะเพื่อนๆนะหมายถึงแอดนี่แหละ <laughs> ส่วนอันต่อมามาจาก Vogue ไต้หวันกันบ้างนะจ๊ะเมื่อคืนฮ่องกงเนี่ยเขามาคนแรกเลยหรือเปล่าถ้าแอดไม่มั่นใจนะครับเพราะมีหลายสื่อมากแต่เห็นคนที่ลงคนแรกเนี่ยน่าจะเป็น Vogue ฮ่องกงนะครับมาวันนี้นะครับ Vogue ไต้หวันก็ไม่รอช้าถ่ายจังหวะน้องลิซ่ากำลังแบบว่าคุยเคยแบบเงยหน้าทำให้เราเห็นถึงความไหลระหงเห็นความถึงคอระหงของน้องนะครับที่บอกว่าใส่อะไรก็ออกมาดูดีดูแพงนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหจังหวะนี้พี่อาโนของเราก็คุยแบบธุรกิจกันอยู่ข้างๆด้วยนะมันให้บรรยากาศถึงแบบว่าเอ๊ะมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแอดก็ไม่อยากจะใช้คำนั้นอ่ะมันเขิน แต่ว่าแบบพอเห็นเขานั่งด้วยกันแล้วมันก็อดจิ้นไม่ได้แล้วเขาก็โสดอ่ะเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะอย่าว่าแอดนะแอดก็แค่มโนไปคนเดียวคนอื่นอาจจะไม่ได้มาจงมาจิ้นอะไรกับแอดก็ได้นะจ๊ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้แค่นั่งด้วยกันเฉยๆก็มีจังหวะนั่งคุยกันบ้างนั่นแหละตามภาษานักธุรกิจสาวนักธุรกิจหนุ่มตัวพ่อตัวแม่ของโลกใบนี้นั่นเองนะจ๊ะอีกคนนึงก็ทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับ LVMH นะครับแล้วน้องก็เป็นแบบว่า น้องก็เป็น super girl super sold out นะครับซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งหญิงนะครับที่แต่อะไรใส่อะไรก็โซเอานะครับเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอีกคนหนึ่งเช่นกันโอ้ยอะไรมันจะเบอร์หนึ่งมาโคจรมาเจอกันบ่อยๆแบบนี้นั่นเองนะครับมีคนทักว่าเฮ้ยหายกันไปนานนี่ไงนะจ๊ะมานั่งข้างกันให้ดูกันไปเลยเขาไม่หายนะเขามาเจอกันแล้วนะจ๊ะ ส่วนอันต่อมานะครับมาจากเว่ยโป๋กันอีกแล้วนั่นซึ่งตอนนี้ hot search มากๆนะครับทะลุล้านไปแล้วอยู่อันดับที่ 1 กับแท็กที่ชื่อว่าลิซ่าหลุยอี้เฟยเซนยา in the same frame นั่นเองนะจ๊ะซึ่ง 3 คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นขวัญใจของทางจีนพอสมควรนะครับมีการเน้น 3 คนนี้เท่านั้นเอ๊ะอย่าเพิ่งลืมพี่เปียนก้ากับพี่แอนแฮทเวย์ของเราด้วยนะแล้วก็น้องหยางหยางผู้ชายของเราซึ่งเป็นชาวจีนเองด้วยนะครับอาจจะหลุดโผล่ไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้แท็ก 3 คนนี้เนี่ยกำลังมาแรงว่าอยู่ในเฟรมเดียวกันนั่นเองเนาะอ่ะตามมากันติดๆด้วยสื่อนี้นะครับ Entertainment Tonight นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสื่อจากลอสแอนเจลิสนะจ๊ะแล้วต้องบอกว่าโอ้โหถ่ายรูปน้องลิซ่าของเรานะครับออกมาได้ดูแพงดูแบบเหมือนถ่ายปกนิตยสารไปแล้วแล้วน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าเป็น professional อยู่แล้วกล้องมาปุ๊บ inner มาปั๊บ attitude มาปังนะจ๊ะจิกทีเนี่ยกล้องแตกไปกี่ล้านตัวทั่วโลกกันแล้วตอนนี้ <laughs> คือแบบท่าทางการวางมือการอะไรราชินีจริงๆนะครับเหมือนแบบฝึกซ้อมแล้วก็เพิ่งออกมาจากพระราชวังต้นฉบับกันเลยไปเลยทีเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆนะอ่ะแล้วก็มาดูอันต่อมานะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจริตราชินีทั้งสองคนระหว่างพี่เซนยากับน้องลิซ่าของเราที่แอดเห็นว่ามันน่ารักมากๆที่เขาเนี่ยโอ้โหหันหน้าพร้อมกันเหมือนมีเซลล์ในร่างกายเป็นเซลล์เดียวกันแล้วนะครับทำให้หันหน้าองศาไปพร้อมๆกันนั่นเองเนาะพี่น้องคู่นี้นะจ๊ะอีกคนหนึ่งเหมือนตุ๊กตาอีกคนหนึ่งก็เป็นราชินีที่แบบว่าดูเข้มๆดู cool ๆนะจ๊ะนั่งข้างกันเนี่ยก็เด่นคู่กันไปเลยนะครับไม่มีใครกินกันไม่ลงจริงนะสวยทั้งคู่มากๆนะจ๊ะ แล้วก่อนจากกันไปเพื่อนๆขออ่านตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นข้อความที่แอดรู้สึกซึ้งใจมากๆที่คนนี้เนี่ยเขาติดตามน้องลิซ่ามาอย่างยาวนานเช่นกันนะจ๊ะเหมือนแอดเลยนะอ่ะเขาก็บอกว่าฉันติดตามลิซ่ามาตั้งแต่ปี 2018 เธอเป็นคนที่ฉันมองหาและเป็นคนที่คอยปลอบโยนหัวใจของฉันความรักและความอบอุ่นมากมายตลอด 5 ปีที่ผ่านมา การได้เห็นเธอใกล้ๆแบบนี้เหมือนฝันที่เป็นจริง ฉันจะรักเธอตลอดไปนะลิลลี่อ่านไปแล้วแอดก็ซึ้งนะครับมีความน้ำตาคลอนิดๆเลยนะครั้งแรกที่อ่านเพราะเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นการถ่ายทอดหัวใจเดียวกันของเราที่รักน้องลิซ่าและติดตามมาหลายปีนั่นเองจ้าซึ่งตอนนี้แท็กของน้องลิซ่านั้นก็ทะลุล้านแบบไม่ต้องสงสัยตอนที่แอดทำคลิปประมาณตอนตี 3เนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ประมาณ 200,000 300,000 อยู่นะครับตอนนี้ทะลุล้านไปแล้วนะจ๊ะแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นน้องลิซ่าของเรา เป็นเจ้าแม่ล้านแตก in Twitter อยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดด้วยคลิปสุดท้ายยาวๆคลิปนี้นะครับ เป็นบรรยากาศรวมๆที่น้องลิซ่าของเราอยู่ในงานทำอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับ เป็นการเดินไปเดินมาในงานเดินเยอะมากๆนะ ขาเล็กลงไปกว่าเดิมแน่ๆรอบนี้เดินเยอะขนาดนี้ บวกกับจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นคุยจ้าแจ๊กกับพี่เฟเดริกอาโนของแอดเอ้ยของเรานั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆนะก็ปิดกันด้วยโมเมนต์นี้ยาวๆกันเลยจ้าเกือบ1นาทีเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนถ้ามีอะไรแซ่บๆจะมาเพิ่มกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะรักทุกคนนะ
Being together with Bulgari, as you can imagine, is an immense privilege for a brand to be so well supported, supported by artists who have been doing it since quite many years. Well, I don't know. Buon appetito! Enjoy, good appetite, and thank you again.